สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปประทานน้ำสงศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครในการนี้ได้ประทานน้ำสงศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยชราภาพสิริอายุ เก้าสิบหก ปีพรรษาที่ เจ็ดสิบเจ็ด ทั้งนี้ตามมติที่ประชุมของวัดปากน้ำในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเคลื่อนย้ายสรีระสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญจากโรงพยาบาลศิริราชมายังวัดปากน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้าส่งน้ำศพจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาเนื่องจากเป็นช่วงเวลาเย็นจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังห้องรัตนจันทสรวรคุรุฐานองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคลวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญในพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ ในการนี้ประธานองคมนตรีผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีที่หน้าโกศศพ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดให้รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดวันระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทรงพระกรุณาโปรดบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานศพ เจ็ด วัน ห้าสิบ วัน และ ร้อย วัน สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญมีนามเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐ และมารดาชื่อนายมิ่งและนางสำเภาสุดประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสมุทรปราการ บรรพชาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่วัดสังฆราชา เขตลาดกระบัง อุปสมบทวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ณ วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ การศึกษาสอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยค ด้านการปกครองได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จวบจนมรณภาพ โดยหลังจากวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทางวัดจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพทุกวันในเวลา สิบเก้า นาฬิกา และเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศล